ค่ะ คลิปนี้จะพานักเรียนมาฝึกนะคะคำนวณเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะคะ แล้วก็แรงดึงดูดระหว่างมวลด้วยตบท้ายด้วยแรงดึงดูดระหว่างมวลนะคะ โอเคค่ะ อย่างไวเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้สมการรู้สูตรมาแล้วนะคะ คลิปนี้ครูก็จะพาเฉลยอย่างไวเลยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มต้นที่ข้อ สิบสอง นะคะ รถคันหนึ่งเลี้ยวโค้งนะคะ ด้วยรัศมีความโค้งก็คือ R นั่นแหละค่ะ ตรงนี้คือ R นะคะ ยี่สิบห้า เมตรนี่คืออู้ใหญ่มากเลยนะคะ ถ้า ยี่สิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็สัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างยางรถยนต์กับถนนนะคะ คือ ศูนย์จุดสี่ นะคะ รถคันนี้เลี้ยวโค้ง ด้วยอัตราเร็วอย่างมากสุดเท่าไหร่ถึงไม่ถลาย เพราะฉะนั้นข้อนี้ เป็นรถยนต์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ากรณีที่เป็นรถยนต์นะลูก อันนี้รถยนต์ครูนะ สีฟ้านะ อ้าว สีฟ้านี่คือรถยนต์นะคะ ถ้ากรณีที่เป็นรถยนต์นะลูก ก็จะมีแรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือแรงเสียดทานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานจะทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เทียบสมการได้เลยนะคะ ซึ่งปกติถามว่าโอเคครูมันมี ไอเนี้ย เอ็ม จี นะ โอเคได้ค่ะ แล้วก็มีแรงที่พื้นกระทำต่อรถนะคะ ก็คือแรง N ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น แรงเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือแรงเสียดทาน ครูก็จะตั้งสมการเลยค่ะ F น้อยก็คือแรงเสียดทานนะคะ แรงเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือ เอฟ สี่ นะคะ F น้อย mu n ใช่ไหมคะ นั้นเราจะไปเลยค่ะ เป็น mu n ในที่นี้ก็คือเท่ากับ เอ็ม จี นั่นเองนะคะ แล้วก็ไปเท่ากับแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง แรงเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R โอเคค่ะ ถึงนี้ก็เคลียร์เลยค่ะ เคลียร์ใครออกก่อนคะ ก็คือเคลียร์ M ใช่ไหมคะ ข้อนี้ถามหา V นั่นคือเป้าหมายเราคือ V นะคะ เพราะฉะนั้นเราย้ายสมการมาฝั่งซ้ายเลยก็ได้ค่ะ mu mu r g ใช่ไหมคะ หรือ mu gr ก็ได้นะคะ จะเท่ากับ v กำลังสอง นั่นแสดงว่า v เดียวนะคะ ก็คือ square root mu g r แทนค่าตอบเลยค่ะ อ่า แทนค่าอย่างไวนะคะลูกนะ square root mu คือกำหนดมาที่ ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหมคะครูอนุญาตใช้ g เท่ากับ สิบ ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้ เก้าจุดแปด นะ r ของเราก็คือรัศมีคือ ยี่สิบห้า โอเคค่ะ ยาวเลยค่ะ ศูนย์จุดสี่ คูณ สิบ ก็ได้ สี่ สี่ คูณ ยี่สิบห้า ก็ หนึ่งร้อย นะคะ เพราะฉะนั้น v เดียวตอบเลยค่ะ สิบ เมตรต่อวินาทีเรียบร้อยจ้า ต่อไปข้อที่ สิบสาม ข้อที่ สิบสาม รถจักรยานยนต์คันหนึ่งเลี้ยว ทีนี้จะเป็นรถจักรยานยนต์นะคะ ถ้ากรณีที่ที่เป็นรถจักรยานยนต์มันจะแตกต่างจากรถยนต์นิดนึงนะคะ ก็คือ อ่าแรงที่ พื้นกระทำต่อ รถเนี่ยมันจะเอียงขึ้นนิดหนึ่งนะคะอ่ะสมมติครูวาดไปสักหนึ่งล้อก่อนนะคะ อันนี้คือล้อล้อเดียวนะ จะได้ดูง่ายๆนะคะ ก็คือ เอ็ม จี ของเราเนี่ยปกติก็คือลงอย่างนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ แต่แรงที่พื้นกระทำต่อต่อรถนี่ลูก มันจะเป็นลักษณะของเอียง เพราะถนนมันเอียงนะคะ ซึ่งเอียงจากปกติ N จะอยู่ในเส้นปะสีแดงใช่ไหมลูก แต่ว่ามันเกิดการถนนเอียง เพราะฉะนั้นจะทำมุมเซตาออกมา เพราะฉะนั้น N ตรงเนี้ย ต้องพับละค่ะ ก็จะขึ้นบนก่อนนะคะ พับเข้าคือ n cos theta แล้วก็ แตกมาทางนี้คือ n sin theta เห็นหรือยังคะ แรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือ n sin theta แล้วก็คิดตามแกนลูก แกน x กับแกน y อ่ะ เทียบเลยค่ะ จาก n sin theta ตรงนี้นะคะ จะไปเท่ากับแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง เราก็ตั้งสมการ n sin theta เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r จริงๆ อันนี้เราอยู่ในคลิปเก่าแล้วนะคะ แล้วก็แกน y ก็คือ n cos theta จะเท่ากับ mg สมการหนึ่งกับสมการสองจับมาหารกันลูก จับมาหารกันง่ายๆเลยนะคะ สมการหนึ่งสมการสองอะไรเหมือนกันเคลียร์ออกก่อนนะคะ ก็คือเคลียร์ n ก่อน เคลียร์ n เคลียร์ m ค่ะ เพราะฉะนั้น sin ส่วน cos เอาให้สั้นลงก็คือ tan theta tan theta เท่ากับ v กำลังสองอันนี้กลับเศษเป็นส่วนก็คือส่วนด้วย rg หลังจากนั้นนะคะ ข้อนี้ถามหามุมแทนค่าตอบเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ tan theta เท่ากับ v ของเราคือสิบ root สามเขียนสองครั้งค่ะ เวลาตัดจะได้สบายใจนะคะ มันยกกำลังสองเขียนสองครั้งค่ะ เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะ เพราะว่าอะไรลูก เวลายกกำลังสองนักเรียนชอบลืมว่ามันมีกำลังสองด้วย r ของเราอยู่ที่สิบ root สามนะคะสิบ root สามแล้วก็ g ก็คือสิบ r ตัดค่ะทีนี้ถ้าตัดแบบนี้จะสบายใจเห็นไหมลูก สบายใจ เพราะฉะนั้น tan theta คือ root สามหรือเซตาเท่ากับ arc tan root สามอยู่ในมือค่ะ arc tan root สามเอานิ้วไหนลงแล้วเหลือสามก็คือนิ้วนาง ถ้านิ้วนางลงก็คือหกสิบองศา เพราะนั้นเซตาข้อนี้เท่ากับหกสิบองศานั่นเองจ้า ต่อที่ข้อสิบสี่นะคะ ข้อสิบสี่ข้อนี้เอามวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมผูกที่ปลายสปริงนะคะ แล้วก็สปริงนั้นมีความยาวที่ ศูนย์จุดห้า อันนั้นเรียนต้องแยกให้ออกก่อนนะคะ คือเราเอามวลมาห้อยตรงเนี้ย ตอนแรกมัน ศูนย์จุดห้า แต่พอนักเรียนเหวี่ยงปุ๊บมันจะยืดออกนะคะ พอมันยืดออกมันยืดออกที่ อ่า ยืดออกนิดนึง ยืดออกที่ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็เหวี่ยงเป็นวงกลม เพราะฉะนั้นรัศมีคือ ศูนย์จุดเจ็ด นะลูก ไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า นะ เดี๋ยวบางคนเห็นสปริงยาว ศูนย์จุดห้า ทำไมรัศมี เพราะว่ามันยืดออกค่ะ เวลาเราเหวี่ยงปุ๊บ สปริงยืดออกพอเป็นวงกลม นั่นแสดงว่าข้อนี้มีอ่ามี x เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ เขาเรียกว่าอะไรลูก แรงสปริงใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับ เค เอ็กซ์ เพราะฉะนั้น F เท่ากับ เค เอ็กซ์ ข้อนี้เป้าหมายเราคือค่า K ก็คือค่านี้สปริง อ่ะ พอรัศมี ศูนย์จุดเจ็ด วัตถุเคลื่อนที่ ยี่สิบ รอบใน สิบ วินาที ข้อนี้กำลังบอกความถี่เรานะคะ ซึ่งความถี่เราหาไว้ก่อนก็ได้ จะได้ไม่ยาวนะคะ ก็คือความถี่เราจะหาจากจำนวนรอบหารด้วยเวลานั่นเอง ก็คือ n ส่วน t เราหาความถี่ไว้ก่อนเลยค่ะ ค่อยค่อยง่ายนะคะ ยี่สิบ หาร สิบ เพราะฉะนั้นความถี่จะได้ที่ สอง นั่นเอง เราเคลียร์ สอง เฮิร์ตซ์ไว้ก่อนนะคะ เขาถามหาค่า k ซึ่ง f เท่ากับ เค เอ็กซ์ f ในที่นี้ก็คือแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง เพราะว่าวัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เทียบสมการเลยลูก mv กำลังสองส่วน r เท่ากับ kx ทีนี้ก็แยกให้ออกว่า x กับ r คือตัวไหน x คือระยะที่ยืดออก ตอนแรกสปริง ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมลูก พอวงกลมปุ๊บมันยาว ศูนย์จุดเจ็ด แสดงว่า x คือ ศูนย์จุดสอง นะคะ x ในที่นี้จะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ส่วนรัศมีของเราจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะเดี๋ยวครูเขียนไว้ในภาพเลยนะคะ จะได้เห็น x ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด หลังจากนั้นอยากได้ค่า k ย้ายหนีค่ะ ย้าย x หนี นั่นแสดงว่านะครูย้ายเลยนะคะ ย้าย x มา ค่า k ก็เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r x นั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็จะแทน แต่เผอิญว่า v เขาไม่ได้ให้มา เพราะฉะนั้น v เราจะต้องหาจากสูตรเก่าเราเลยค่ะ ไล่ไปก็คือถ้ามีความถี่ v จะเท่ากับ สอง pi r f ใช่ไหมคะ k อ่าแทนนะคะ แปลงหน้าตามัน m v ของเราจะเป็น สอง pi r f ซึ่งมันยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นอ่าลองเขียนสองครั้ง เราจะได้ตัด เราจะได้ไม่ลืมนะคะ สอง pi r f ใครสะดวกเขียนยกกำลังสองเขียนนะคะ แต่ถ้านักเรียนอยากตัดแล้วป้องกันการลืมนั่นนี่โน่น เขียนสองครั้งลูก r แล้วก็ x เพราะอะไรลูก บางคนเอา r ตัด r ตรงนี้แล้วหายเลย ซึ่งมันไม่หายเพราะมันติดยกกำลังสองอยู่ เพราะฉะนั้นค่า k ของครูก็จะเหลือที่ โอเคค่ะ ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นค่า k ของลูกจะอยู่ที่ k เท่ากับ เดี๋ยวครูจะเคลียร์ตัวเลขแล้วนะคะ r m สองคูณสองเป็นสี่นะคะ พายกำลังสอง ซึ่งพายกำลังสองถ้าเราทำอย่างรวดเร็วใช้ค่าประมาณได้พายกำลังสองจะเท่ากับสิบนะลูกนะ โดยประมาณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอกับค่า g เราสามารถเคลียร์กับ g ได้นะคะ เพราะว่าเรามีเวลาทำข้อสอบน้อย แต่ถ้าเป็นตัวเลขยาวๆเราเรียนก็ต้องนั่งคูณเลขนะลูกนะสี่พายกำลังสอง r เราเคลียร์ไปหนึ่งตัวเหลือ r ตัวเดียว แต่ f ก็ยังเป็น f กำลังสอง ส่วนด้วยอะไรคะ เหลือแค่ x หนึ่งตัว หลังจากนั้นลูกก็แทนค่าตอบเลยนะคะ แทนค่าออกมาเลย ก็จะแทนเป็น m คือ ศูนย์จุดห้า นะคะ m คือ ศูนย์จุดห้า คูณ สี่ คูณพาย พายกำลังสองคูณตีเป็นสิบเลยนะคะ r ของเราอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ f กำลังสองก็คือ สอง สอง สองครั้ง อ่า ใครอยากเขียนสองก็สองครั้งนะคะ หรือว่าหาร อ่า สองกำลังสองก็ได้นะคะ หารด้วย x ของเรา x ของเราก็คือระยะยืดก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เพราะฉะนั้นเราสามารถขยับตัวเลขนะคะ ถ้าใครเอาตัวเลขนี้ตามครูก็จะได้คำตอบที่ประมาณนะคะ ประมาณประมาณ อ่ะ หมดแล้วนะคะ แถวครูต่อข้างบนนะคะ ประมาณอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันต่อเมตรนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าไม่ประมาณค่าพายเป็นสิบ นักเรียนจะได้ประมาณต่ำกว่าของครูนะคะ จะประมาณเจ็ดร้อย เอ่อ สองร้อยเจ็ดสิบหก ประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปข้อต่อไปเลยค่ะ ต่อมาข้อสิบห้านะคะลูกข้อสิบห้านะคะจุกยางมีมวลห้าสิบกรัม ซึ่งปกติมวลในทางฟิสิกส์เราต้องใช้เป็นกิโลกรัมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้อย่าลืมคูณสิบยกกำลังลบสามด้วยนะคะเพราะนั้นเป็นมวลที่น้อยมากนะคะผูกติดกับเชือกนะคะเชือกยาวห้าสิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้นถ้ากรณีแบบเนี้ย ก็คือห้าสิบเซนติเมตรเนี่ยสามารถเป็นรัศมีได้เลยนะลูกนะผูกแบบนี้แล้วก็แกว่งเป็นวงกลมนะคะเพราะว่าแรงตึงเชือกเท่ากับสิบนิวตันนะคะอัตราเร็วของจุกยางโอเคเพราะฉะนั้น เชือกของเราก็จะหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะคะซึ่งถามว่า แรงตึงเชือกตรงเนี้ย มันอยู่พิกัดไหนจริงๆอ่ะมันจะถ้าเป็นอยู่พิกัดหนึ่ง สอง สามนะคะที่เราไล่มาในรอบก่อนนะคะมันก็จะสามารถเอา T ลบ เอ็ม จี ลบบวก เอ็ม จี cos อะไรนะคะแต่ข้อนี้มวลมันมีค่าน้อยครูก็เลยจะหาอยู่ที่พิกัดนี้นะคะ พิกัดไหนก็จะได้ตัวเลขที่ใกล้กันนะลูกแต่พิกัดเนี้ยโอเค เอ็ม จี จะไม่มีผลกับการหาแรงตึงเชือกเพราะฉะนั้นถ้าพิกัดตรงเนี้ยตัวแรงตึงเชือกนะคะจะทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางได้เลยนะคะซึ่งเขาให้หาอัตราเร็วเพราะฉะนั้นข้อนี้เทียบสมการแรงตึงเชือกนะลูก T เท่ากับ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R นะคะซึ่งข้อนี้เป้าหมายก็คือหาอัตราเร็วก็คือหา V เพราะฉะนั้นย้ายหนีให้หมดใครอยู่กับ V ย้ายหนีให้หมด R หารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณลูก R T M คูณอยู่ย้ายลงมาหารเท่ากับ V กำลังสอง อยากได้ V เดียวก็ติด square root นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น V เท่ากับ square root R T หารด้วย M แทนค่าค่ะรัศมีของเราก็คือความยาวของเชือกไปเลยนะคะห้าสิบเซนโอเคเซนติสิบยกกำลังลบสองนะคะครูจะไม่ทำเป็นทศนิยมนะคะเพราะว่านักเรียนไม่ชอบทศนิยมค่ะแรงตึงเชือกก็คือตรงนี้ลูก T คูณด้วยสิบหารด้วยมวลมวลเราเท่าไหร่คะโอ้ตัวเลขสวยเลยข้อนี้ห้าสิบ แต่อย่าลืมกรัมนะลูกถ้าไม่คูณมันจะเป็นกรัมของเฮาเด้มันจะผิดนะคะกรัมต้องคูณสิบกำลังลบสามนะคะเพื่อทำให้เป็นกิโลกรัมในการเปลี่ยนหน่วยเรียนมาแล้วในเทอมที่แล้วนะคะเพราะนั้นอันนี้คูณสิบยกกำลังลบสามอย่าลืมติด square root หลังจากนั้นลูกก็เคลียร์ตัวเลขค่ะตืดตืดตืดจัดการเลยลบสาม ลบสามเอาขึ้นข้างบนก็จะกลายเป็นบวกสามใช่ไหมลูกบวกสามเนี่ยเอาตัวนี้ขึ้นมาเจอกับสองเนี่ยนะคะจะกลายเป็นบวกสามเพราะฉะนั้นก็จะเหลือสิบ สิบคูณสิบได้ร้อยเพราะฉะนั้น v เดียวจะเท่ากับสิบเมตรต่อวินาที แบบนี้เลยค่ะง่ายมากค่ะต่อไปค่ะข้อสิบหกเหรียญวางอยู่ที่ระยะยี่สิบเซนจากจุดศูนย์กลางของแผ่นเสียงเราเกิดไม่ทันรุ่นแผ่นเสียงนะลูกเนาะแล้วก็สัมประสิทธิ์ความเสียดทานของเหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะคะจงหาจำนวนรอบที่มากที่สุดในหนึ่งวินาที คือหนึ่งวิ มันเคลื่อนที่ได้เท่าไหร่โดยเอาเหรียญไปวางที่แผ่นเสียงซึ่งปกติแผ่นเสียงนะคะก็จะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนแผ่นซีดีนะลูกสมัยก่อนนะคะแต่เผอิญเขาเอาเหรียญไปวาง เนี่ยเหรียญสีฟ้าเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเดิมลูก เหรียญตัวนี้เวลาเหวี่ยงไปปุ๊บต่อให้ไม่ให้เราไม่ผูกกับเชือกก็คือเหรียญก็จะเคลื่อนที่ตามแผ่นเสียง เพราะฉะนั้นเหรียญก็จะเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะคะ ซึ่งการเคลื่อนที่เป็นวงกลมก็จะมีแรงเสียดทานที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องแมทว่าในกรณีนี้มันจะเกิดในลักษณะของวงกลมเทียบแรงไหนเป็นแรงไหนเพื่อ สุดท้ายแล้วคือซิกมา F เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะคะเขาให้หาจำนวนรอบที่มากที่สุดจำนวนรอบมันซ่อนอยู่ไหนลูกจำนวนรอบจะซ่อนอยู่ในคาบหรือความถี่แล้วแต่โจทย์ให้มาแต่ข้อนี้บอกว่ามากสุดในหนึ่งวินาทีเพราะฉะนั้นเราสามารถหาจำนวนรอบจาก F เท่ากับ n ส่วน t ซึ่ง t เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้น F ในที่นี้นะคะเหมือนเดิมเลยลูก n ส่วน t และ t เราเราเท่ากับหนึ่งด้วยอ่ะโอเคค่ะต่อไปเราจะเทียบก็คือเหรียญเคลื่อนที่ไปปุ๊บก็จะมีแรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือแรงเสียดทานมิว เอ็ม จี ใส่เลยนะคะเท่ากับ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R V ตรงนี้แหละลูกจะซ่อน n อยู่ในนี้เพราะอะไรคะ v จะเท่ากับสอง พาย อาร์ เอฟ ใช่ไหมลูกสอง พาย อาร์ เอฟ อ่ะเคลียร์ m ออกก่อนค่ะ m ของเหรียญไม่มีผลแล้วนะคะมิว g เอา r ขึ้นไปลูกคูณ r v กำลังสองคือใครบ้าง v กำลังสองก็คือสอง พายอ่ะครูย้ายไปแล้ว r สอง พาย อาร์ เอฟ มีสองครั้งเขียนสองครั้งอ้าวสอง พาย อาร์ เอฟ โอเคค่ะย้ายไปก็ตัดได้ลูกตัดไปหนึ่งตัวซึ่ง n จะอยู่ตรง f นี่ลูก n จะอยู่ตรง f นะคะ n ส่วน t นะคะเอาสองกับสองใส่กันลูกเป็นสี่พายกำลังสองอ่าสี่พายกำลังสองเหลือ r อยู่หนึ่งตัวแต่ f ของเรานี่คือ n ส่วน t ซึ่ง t เนี่ยเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นก็คือ n ส่วนหนึ่ง f ก็จะกลายเป็น n ไปเลยลูกเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ n กำลังสองมิว g เดี๋ยวเราก็มาตัดต่อนะคะโอเคค่ะอย่างที่ครูบอกนะคะค่าพายกำลังสองกับค่า g เนี่ยมีค่าใกล้กันเพราะฉะนั้นอนุญาตให้ตัดได้ลูกอนุญาตให้ตัดได้เลยปึ้งปึ้งเลยนะคะอยากได้ n ใช่ไหมลูกย้ายเหลือแค่สี่กับ r แล้วค่ะย้ายไปหารเพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้ขีดก่อนนะลูก n กำลังสองจะเท่ากับมิวหารด้วยหารด้วย สี่ อาร์ นะคะเพราะฉะนั้น n เดียวคือ square root ตัวเลขน้อยมากเลยลูก square root มิวส่วน สี่ อาร์ เราแทนอะไรเข้าไปลูกมิวก็คือ ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เลือกเครื่องคิดเลขต้องเข้าแล้วค่ะครูว่างั้นตัวเลขน้อยนะคะ R ของเราคือยี่สิบเซนยี่สิบเซนอย่าลืมคูณสิบกำลังลบสองนะคะยี่สิบเซนอย่าลืมคูณสิบยกกำลังลบสองคูณยี่สิบเซนก็คือสิบยกกำลังลบสองเอาลบสองขึ้นบนก็ได้ค่ะกลายเป็นบวกสองนักเรียนก็เคลียร์แบบนี้นะคะโอเคเคลียร์เสร็จสับนะคะครูเคลียร์ให้ก่อนเลยจะได้ทันเวลานะคะเดี๋ยวคลิปครูยาวเดี๋ยวจอดำอีกนะคะก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดสี่ รอบประมาณนี้นะคะก็คือมันไปไม่ถึงเลยลูก n มากที่สุดในหนึ่งวิหนึ่งวินาทีที่เหรียญเคลื่อนที่ไปไม่ครบรอบเลยค่ะได้แค่ ศูนย์จุดสี่ เกือบครึ่งนะคะเกือบครึ่งโอเคค่ะข้อต่อไปจ้า มาค่ะ อีกสองข้อสุดท้ายแล้วค่ะลูก ข้อสิบแปดนะคะ ขณะขับรถบนทางโค้งนะคะ รัศมีสองร้อยเมตร อู้ตัวเลขเยอะมากนะคะ เห็นตุ๊กตาแขวนอยู่เอียงทำมุม เท่าไหร่คะ สามสิบ องศา ข้อนี้ก็คือไปคิดที่ตุ๊กตาเอียง เพราะฉะนั้นการที่คิดตุ๊กตาเอียงจะ ถ้าเราตามที่สูตรที่เราไล่มานะลูก ก็จะเป็น R เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อย่างไวนะคะ อันนี้คือ n cos theta พอจำได้ไหมคะ ข้างล่างก็คือ mg แรงเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือ n sin theta เมื่อเราจับสองแกนนี้มาส่วนกันเราจะได้ว่า tan theta เท่ากับ v กำลังสองส่วน rg ข้อนี้เราเคยทำมาแล้วนะคะ อยู่ข้อ สิบสอง เพราะฉะนั้นเราสามารถยกสมการมาใช้ได้เลยนะคะ ข้อนี้ถามอัตราเร็วก็คือเป้าหมายเราคือหา v แทนค่าออกเลยลูกข้อนี้นะคะ แทนอะไรลูก แทน สามสิบ แทน สามสิบ เอานิ้วชี้ลงแล้วดูข้างซ้ายส่วนข้างขวา เหลือกี่นิ้วใส่ square root ให้หมดนะคะ มันก็เหลือหนึ่งนิ้วส่วนสามนิ้วลูกก็คือหนึ่งส่วน root สาม root หนึ่งส่วน root สามก็คือหนึ่งนะคะ คูณย้าย rg ขึ้นไปนะคะ r เราอยู่ที่สองร้อย g เราอยู่ที่สิบ เท่ากับ v กำลังสอง เพราะฉะนั้น v เดียวก็คือ square root หนึ่งส่วน root สาม ตัวเลขครูแปลกๆเนาะ อันนี้สองร้อยคูณสิบก็จะเป็น สองพัน โอเคค่ะ ไปเคลียร์เลยนะคะ นักเรียนสามารถกดเครื่องคิดเลขเช็คได้ว่าครูตอบถูกไหมนะคะ โดยครูกดออกมาแล้วนะคะ ครูจะได้ประมาณนะคะด้วยค่าประมาณนะลูก สามสิบสี่ เมตรต่อวินาที ไปค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายเป็นดาวเทียมที่โคจรรอบโลก อ่า โลกของเรา ซึ่งข้อนี้ต้องใช้ความรู้ดาราศาสตร์มาช่วยนิดนึงนะคะ ก็คือนักเรียนต้องรู้มวลของโลกแล้วก็มวลของ รัศมีของโลกก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตอนสอบนะคะ เดี๋ยวเขาจะกำหนดให้เองนะคะ ว่ารัศมีของโลกมีค่าเท่าไหร่ ก็คือรัศมีจริง แล้วก็มวลของโลกมีค่าเท่าไหร่ แต่เป้าหมายเราคือดาวเทียมเราอยู่นี่ลูก ดาวเทียมนะครับ ดาวเทียมนะ ดาวเทียมอยู่ข้างนอก ซึ่งห่างจากผิว นี่ ซึ่งห่างจากผิวโลกอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เพราะนั้นกิโลอย่าลืมใส่คำบทศักดิ์ก็คือ สิบกำลังสามนะครับ หนึ่งหมื่น กิโลเป็นเท่าไหร่ลูก หนึ่งหมื่น คูณ สิบกำลังสาม เคลียร์เลยค่ะ ต่อกันก็จะเป็น หนึ่ง คูณ สิบกำลังเจ็ด เมตรนั่นเอง แต่รัศมีของโลก รัศมีของโลก เดี๋ยวตอนสอบครูจะกำหนดให้นะคะ รัศมีของโลกเราจะอยู่ที่ อ่า หก อ่า ห้าจุด หกจุดสาม หกจุดสาม อ่ะ ใช้ ใช้ตัวเลขใกล้เคียงนะคะ หกจุดสาม คูณ สิบกำลังหก เมตรนะคะ นั่นแสดงว่าเวลานักเรียนวัดระยะจะต้องเอาระยะสองตัวนี้มาบวกกัน ถามว่ามันบวกได้ไหมเลขชี้กำลังไม่เท่ากัน มันบวกไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นลูกต้องทำให้ตัวใดตัวหนึ่งให้มันเท่ากัน ครูจะทำให้เป็นหกละกัน อันนี้ก็จะเป็นสิบคูณสิบกำลังหกเมตร ถึงจะบวกกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะคะ จะไปเท่ากับแรงดึงดูดระหว่างมวลของสองก้อนนี้นะคะ แรงดึงดูดระหว่างมวลก็คือ จี เอ็ม อ่ามีอยู่สองก้อนคือมวลของดาวเทียมแล้วก็มวลของโลกอ่าเดี๋ยวครูเขียนดอเด็กกับลอลิงแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่ามันอยู่ยังไงนะคะหารด้วยรัศมีกำลังสองซึ่งแรงเข้าสู่ศูนย์กลางเหมือนเดิมค่ะคิดของใครคะก็คิดมวลของดาวเทียมเพราะฉะนั้น M ตรงนี้จะเป็น M ดาวเทียมค่ะ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R เท่ากับ G M ดาวเทียมแล้วก็ M ของโลกส่วนด้วย R กำลังสอง เป้าหมายข้อนี้คือหา V ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นย้ายหนีให้หมดตัดใครก่อนคะตัดมวลของดาวเทียมออกนะคะเพราะฉะนั้น v กำลังสองตัด r ไปหนึ่งตัวอันนี้เหลือ r ตัวหนึ่งอย่าลืมนะคะข้างบนเหลือใครเหลือ จี เอ็ม ของโลกส่วนด้วย r อยู่หนึ่งตัวแล้วก็ยิง square root ให้เลยลูกสองข้างมันก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ r ก็จะแทนค่า g เป็น หกจุดหกเจ็ด นะคะ หกจุดหกเจ็ด คูณ สิบ ลบ สิบเอ็ด มวลของโลกประมาณ ตีเป็นเลขหกก็ได้ลูกหกคูณสิบกำลังยี่สิบสี่นะคะหกคูณสิบกำลังยี่สิบสี่ทีนี้แหละไอเนี้ยลูกต้องเอามาบวกกันนะคะเอาก็เลขชี้กำลังเท่ากันเอาเลขหน้ามาบวกกันก็จะเป็นประมาณ สิบหกจุดสาม เนาะคูณสิบกำลังหกติด square root แล้วลูกก็เคลียร์นะคะครูเคลียร์ออกมาแล้วได้ประมาณห้า สี่กว่าๆเนี่ยลูกแต่ครูปัดเป็นห้าคูณสิบกำลังสามเมตรต่อวินาทีเรียบร้อยจ้าเจอกันคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ